สวัสดีครับพี่น้องปองกบพี่น้องปองป่าย
หา
ตั้งปีเขาเจ้ากับ
มือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับ
เจ้าใจยาแบบว่าเดี๋ยวแม่ลูกหลานป่วย
กำลังพา
กับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
แต่ว่าบ้านเจ๊หอยกำลังมาแล้วเด้อว่าซั่น
นี่
ใจยาดีอยู่หรอก
เจ๊หอยมาแล้ว
เจ้าใจเป็นแบบว่า
แม่ มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วเอาอย่างมาขายเอาน้ำครับแม่แม่จะไปเดินมาของเราน้ำมาขายครับ
มาแล้ว ยังน้อน่ะ โอ้ นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เคยได้มา
ด้านหลังเวที
ยังติดต่อคนโอนไม่ได้เลยจานลอย
แม่แต๋วโอ้กินข้าวแล้วบ่แม่
ลอย เป็นยังครับพี่มา
สวัสดีค่ะกินแล้วจ้า
สวัสดีครับโอ้พอดีได้ข้าวมันไก่
มาเด้อ เดี๋ยวน้องอากำลังจัดของอยู่สองร้อย
ตุน
ครับ
ของ
พ่อแย่นตู่กำลังมานั่นได้ไปเขามันไก่
ของแม่จอยเด้อสองร้อย
โอ้ยังยังยัง นะครับ
เดี๋ยวผมกำลังจัดของครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผม
บรรยากาศ
มื้อนี้คือเงียบเถอะบุ
ลุงตัวลุงตัวมีไปน้อยอะไรสิลุงตัว
ยังไม่ได้ ว่าสัญญาว่าเป็นอย่างเรื่องพี่มาติดต่อก็บอกว่าได้สร้างว่าเพิ่มเติมได้พี่มา
นี่ครับพี่น้อง
เมื่อกี้มันจะได้กล้องเดียวเลยพี่มา
ข้าวมันไก่ครับพี่น้อง
ใช่บักอันนั้นดิเอิญมันมาเอาได้เด้อ บักฟุกอ่ะ
ฟุก
เออ ฟุกไอ้ฟุก
ของเสี่ยอ๊อกนี่ขอบคุณป้าประมาณหลายๆเด้อกับแม่สะใภ้เดนมาร์กที่ครับพี่น้อง
สู้ๆเด้อลูก แม่เอาแม่เอาน้ำสองร้อยเด้อจาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ
จากแม่สะใภ้เดนมาร์ก
้
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่สะใภ้เดนมาร์ก
ขอบคุณคร
แม่เอาน้ำสอังร้อย
บนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใจก็แม่เดี๋ยวผมเอาให้ครับตอนนี้เป็นสี่ร้อยได้ครับผมที่
เออ เป็นสี่ร้อย
มีคนเมาแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ครับผม
ขอบคุณนะครับ
แม่จอ
นี่
ผมแม่จอยสองร้อยแล้วก็
ยสองร้อยแม่สะใภ้เดนมาร์กสองร้อย
แม่สะใภ้เดนมาร์กสองร้อยนะครับผมขอบคุณ
ครับ
เออ
นะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำมาจอยกับผมที่ลืม
ถ้ามีอากาศ
เออเดี๋ยวมันจนลืม
ถ้ามีอาการเจ็บคอขอเลี่ยงเรื่อง
นี่ครับพี่น้อง วันนี้
น้ำมูกต่อไปจาก
พระเอกอาเปิดร้านแล้วนะครับพี่น้องผู้ชายขายน้ำ นะครับโอ้ย นะครับว่าเป็นน้ำส้มน้ำโค้กตอนนี้น้ำเฮากะนะครับพี่น้อง กินเย็นๆนะครับพี่น้อง พระเอกอาเพิ่นก็สิแช่ แช่ไว้ในตู้แช่นะครับพี่น้อง
ฮะ
อากาศ
นี่
ตอนนี้ก็อากาศร้อนนะครับพี่น้องก็กินเย็นๆ
มาอยู่ครับเลขอะไร
นะครับอากาศที่ได้สมชื่นตัว
น้องพูดหน่อย
นะครับ กับ
เดี๋ยวเพิ่น
ซื้อเลข
พระเอก
ก็มา
มันบ่ครับแม่
อา
สิหาโทรยากหยัง
ใหญ่อัน
นะครับโอ
ไม่ใช่หอย้ เมื่อวานเพิ่นมากินข้าวอันแดนเซอร์ซื้อเล็กมันบ่ แม่แต๋วถามแม่แต๋ว
แมนแมน
ซื้อเล็กมันบ่
ซื้อเล็ก
แดนเซอร์น่ะ
นี่โอ้ติกไหม
เออคนป่วยน่ะคนป่วย
พระเอกอาเพิ่น
มันอยู่ไสเด้อเนี่ย
บ้านบ้านสามหลัง
โอ้แต่เด็กคนว่า
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านสามหลังบ่ได้อยู่น้ำมีแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
แม่น
ติบ
ตีโมบิวเพิ่นว่าเพิ่นถามว่าสิเขามาบ่มื้อนี้ว่าซั่น
น้ำแข็งไหมนะครับพระเอกอา เพิ่นโอ้ยซื้อไปเป็นของเจ้าของเลยนะครับ
เพิ่นสิซื้อข้าวมันไก่ให้ว่าจัก
เอาเสีย
ไม่กล้าเพิ่มจ้ายังไม่ได้
บ่มาก็ได้แซ่ดอก
โอ้บ่เป็นหยังครับพี่
น้ำดื่มนะครับพี่น้องสนใจนะครับ
แม่สะดวกโอน
โอนไปกับพี่หลอยเด้อห้าร้อยบาท
กับพระเอกอาได้เด้อนะครับพี่น้องครับนี่ครับ
ของ สามร้อยของน้องอาสองร้อยแม่จะไปเป็นบาท
นี่ครับ สามารถ
จดไว้จดไว้
อุดหนุนกับศิลปินได้นะครับ พระเอกอานี่น้ำแข็งกะ
เดี๋ยวผมจ่ายของกันครับพี่น้อง
เพียบ นะครับ นี่พี่น้อง
แดนเซอร์น่าจะมาอยู่นะครับ
พระเอกอาโอ้มื้อนี้เพิ่น
แต่ว่าเขามากินเขาอยู่นี่ล่ะ
มื้อคืนก็
เพิ่นพักอยู่บ้านสามหลัง
ขึ้นกับสองรอบครับ
โอ้ใคร
แม่นครับผม
ได้ไปเอามาเพิ่มสองรอบเลย
ปู่ใคร
แม่นครับ
นี่บ่พื้นน้ำ
เนาะจะประเดิมให้ปู่เนาะข้าวมันไก่
มันมัน
เพราะว่าอากาศมันร้อน
แม่นครับอากาศมันร้อนแม่นครับ
นะครับผู้ใดก็ กินน้ำแซ่บ
เมื่อคืน
เย็นๆ
ไหว้ก็ขอบคุณพี่บอยขอบคุณอ่า
แต่ว่าขันหิวมากินได้เพราะเขาไม่จอยมีอยู่หากล้อง
ครับผม
ย่าน้อยสา
นี่
โอ
ธรขอบคุณพ่อ
แม่จอยเป็นคนซื้อ
้
วิเดชขอบคุณ
ให้แต่เมื่อคืนแล้วห้ากล่อง
ครับ
นน้อง
แต่มันไม่ระบุชื่อใครไง
ผู้น้องใจดีแล้วก็
โอ
ถ้าหิวมาเอา
ขอบคุณ
้
ได้เลย
อ่า
ยายไหวเอาไหม โบ
คนหลายๆคนครับขอบคุณแม่แดงครับผม
เอาลุง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เจอครับพี่น้อง
เอาเนี่ยของแม่จอยห้ากล่องแกไม่ระบุชื่อใครหรอกเอาเลย
เดี๋ยว เออ ลุงตู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปออกไปเฮ็ดน้ำ เออเออเออ นะครับ
ของแม่จอยเหลือสี่ แน่เอาไปดิเหลือสามบาทของแม่จอยเหลือสาม
นี่ครับพี่น้องครับ
โอเคของแม่จอยเหลือสามกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมมัน
เพราะว่าแม่จอยเราเหมาไว้หากล่องเมื่อคืนนี่ เราผู้ใดอยากเอาก็มาเอาเลยเพราะว่าผมบริเขียนรายชื่อไว้ ไม่มีรายชื่อแม่ก็บอกว่าเหมาให้ทีมงาน
นี่พระเอกกำลังเตรียม ความพร้อมนะครับ พี่น้องน้ำ
เสีย เสียจะไม่ยกใส่ผมบ่ครับ
ฮะ ได้ได้
แดนแดน
นี่ครับพี่น้องครับ จวดจัดฟาดบึ้มนะครับพี่น้อง
แม่หอย
อ๋อมาแล้วนั่นน้องไพลิน
แม่หอยแล้วติดต่อมา
กับแม่ก็มาแล้วนะครับพี่น้องครับ
เล็กนี่แล้ว
มาสามหลังเดี๋ยวแกก็มาดอก
เล็กกับมีมี่มีมี่สองกล่อง เล็กหนึ่งกล่องจากพี่โพบิว
นี่มาแล้ว นะครับพี่น้องครับ
โทรหามีมี่ไหมนี่ไงแม่ไพลินมาพอดีเลย
โอ้เปิดร้านอยู่นี่เลย
ครับผม
นะครับ
แม่บางออนสวัสดีครับแม่บางออน
มาอุดหนุนโอ้เพิ่นกำลังไลฟ์สดครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
แม่ น้อง มีเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ
น้องไพลินมาแล้ว กินข้าวยัง
มีมี่สองห่อน่าจะเมื่อคืนแล้วเนาะพี่เนาะ
ได้ได้เหรอ มาหาพี่น้องนะพี่น้องอ่ะ ข้าวมันไก่
แม่บางออนพ่อค้าลูกศิลที่เงียบแต่พ่อค้าลูกศิลไปหาซื้อลูกศิลท่านมาอยู่
แม่นครับ
มันไปซื้อฮอดไสบ่ได้ส่งให้กูโลกคนถึงจังไหน
<laughs> ว่าขายอะไรอยู่มันกูซุ่มเบิดแล้วบ่
พระเอกนี่ขายป่วยยังอ๋อพระเอกนี่นี่ยังยังเห็นได้ท่านหายดอกนี้
ครับพี่น้องครับบรรยากาศอุ้ยคักคัก
แม่สะใภ้เดนมาร์กบอกว่า เอฟ ซี เพชรลำเพลินทุกคนใจดีนะคะขอบคุณครับ เอามันใจเครื่องราคาเอาเอาน้ำมากินจักบาทด้วยสิน้ำโมเย็นมีบ่
โอ้สมพ่อแม่
นี่อยู่ครับผม
ออกเอามากินด้วย
ครับพี่น้องครับ
น้ำโมเย็นเรามือนี้เขา
แม่ไปเรียนเตือน
เพราะว่าเขากินน้ำเย็นไรเขาเจ็บคอเลย
ผักหวานใส่ไปเลย สี่ร้อยแล้วเด้อจดไว้เด้อแล้วว่า
ครับผม
โทรบอกเจ้าแล้วว่ามันย้อน มาบ่ได้มันฮ้อน เต็มฮ้อนลาดยาง
เออ
ที่เจ้าโทรไปน่ะ
ถ้ากินน้ำเย็นมันจะเจ็บคอตัว
เออ
มันเป็นไข้เราต้องกินน้ำไม่เย็น
โอ้ยสะออนลมนะครับพี่น้อง นี่ มา
หมอว่าให้กินน้ำดูๆกินน้ำหลายๆ
โอ้
ร่างกายมันมันขาดน้ำมันก็เลยเป็นหวัดเป็นไอ
ครับ เออ สำหรับคลิปนี้บ่มีอะไรครับพี่น้องครับขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกอาจจะก็พบกันในคลิปต่อไปครับ